สวัสดีค่ะ กรรณิการ์ ชินประสิทธิ์ชัย ผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดและสื่อสารตราสินค้าบริษัท Black Canyon ประเทศไทยจำกัด วันนี้ยินดีมากที่ได้มาแนะนำ Black Canyon ให้ทุกท่านได้รู้จัก Black Canyon เป็นแบรนด์คนไทยที่เรามีสาขาในเมืองไทยมากกว่า 235 สาขา และขายแฟรนไชส์ไปเปิดยังต่างประเทศอีก 8 ประเทศ ในสิงคโปร์ มาเลเซีย อินโดนีเซีย พม่า ดูไบ กัมพูชา ลาว ฟิลิปปินส์นะคะ ซึ่งทีมงานของเรายินดีต้อนรับพนักงานที่สนใจมาทำงานในงานที่ท้าทาย แล้วก็มีการเติบโตค่อนข้างสูงในตลาด ธุรกิจอาหารและกาแฟเป็นธุรกิจที่เติบโตเร็วนะคะ และมีความท้าทายมากๆ อยากจะขอเชิญทุกท่านที่ต้องการทำงานที่ท้าทาย แล้วก็มีความสุขนะคะ แล้วก็สนุกไปกับงานที่ทำเนี่ยได้มาร่วมงานที่ Black Canyon การสมัครงานของ Black Canyon เรายินดีต้อนรับในหลาย ๆ ตำแหน่งในหลาย ๆ วุฒิการศึกษานะคะ ตั้งแต่ท่านที่สนใจที่จะเป็นพนักงานที่ประจำร้านสาขาของเรา หรือประจำในส่วนของสำนักงาน เราเปิดกว้างนะคะ รับตั้งแต่วุฒิม.3 ม.6 ปวช ปวส ปริญญาตรี ปริญญาโทนะคะ ปริญญาเอก หรือท่านที่มีความพร้อมที่จะมาร่วมงานกับเรา เรายินดีต้อนรับ สามารถสมัครงานได้ที่อีเมล address ของบริษัท hr@blackcanyonthai.com หรือโทรศัพท์ติดต่อที่บริษัท 02-376-0014-8 หรือสามารถมาสมัครงานที่หน้าร้านได้ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ